สำหรับกวางผานี้ต้องถือว่าเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญกับประเทศไทย และก็สำคัญกับมูลนิธิสืบนาคเสถียรเพราะว่าเป็นสัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์โลโก้ของมูลนิธิสืบนาคเสถียรนะครับ มีความสำคัญยังไงก็เพราะว่ากวางผาเป็นสัตว์ที่เหลืออยู่น้อยเต็มทีในประเทศไทยนะครับ ปัจจุบันพบว่ามีเต็มที่ไม่เกิน 300 ตัวนะครับที่กระจายอยู่ทางบริเวณภาคเหนือของประเทศไทย สาเหตุสำคัญที่กวางผาเหลืออยู่น้อยเต็มทีก็เพราะว่าพื้นที่อยู่อาศัยของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสำคัญ แล้วก็มีความโดดเด่นเฉพาะพื้นที่ก็คืออยู่ในพื้นที่เขาหินปูนนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีความสูงมากๆนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณสืบนาคเสถียรพยายามที่จะติดตามกวางผาเพื่อที่จะเก็บข้อมูลทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของประชากร แล้วก็พยายามที่จะหาแนวทางในการที่จะรักษาหรือว่าอนุรักษ์ให้คงอยู่เมื่อคุณสืบเสียเนี่ยมูลนิธิก็สานต่อในเรื่องของการทำงานด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้และสัตว์ป่ากวางผาก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่เรามองว่าคุณสืบเนี่ยให้ความสำคัญ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือมันเหลืออยู่น้อยเต็มทีก็เลยมีโครงการในการฟื้นฟูประชากรกวางผาในประเทศไทยขึ้นมานะครับการทำงานในครั้งนี้จะมีทั้งเรื่องของการติดปลอกคอที่เป็นระบบสัญญาณดาวเทียม เพื่อที่จะทำให้เรารู้ตำแหน่งว่าเขาอยู่ในพื้นที่บริเวณไหนบ้าง ส่วนที่2คือพอเรารู้ตำแหน่งแล้วเนี่ยเราจะรู้ข้อมูลในเรื่องของถิ่นที่อยู่อาศัยที่มีความเหมาะสม เขาอยู่บริเวณไหนเขาชอบแบบไหนนะครับอันที่ 3 ก็คือเราจะรู้ว่าเขากินอะไรเป็นอาหารบ้าง เพราะว่าเราจะมีการติดตามเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญแล้วก็ยังไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทย อันนี้ประเด็นต่อมาก็คืองานที่เราเข้าไปทำเพิ่มเติมก็คืองานคุ้มครองเขาทำงานร่วมกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยหลวงเชียงดาว มีการสนับสนุนการเดินลาดตระเวน การคุ้มครองดูแลเจ้ากวางผาที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยทำยังไงเขาจะอยู่รอดปลอดภัยด้วยนะครับ และยังมีงานอื่นๆตามมา เช่น เรื่องของงานประชาสัมพันธ์นะครับ สร้างความรู้ความเข้าใจกับสาธารณชนนะครับ แล้วก็เรื่องของการขยายเพาะพันธุ์กวางผาเนี่ยไปปล่อยในพื้นที่อื่นๆที่มีความเหมาะสม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องเอาข้อมูลที่เราได้จากงานวิจัยที่เชียงดาวเนี่ยเอามาใช้ประกอบนะครับ ตอนนี้พอมาถึงกิจกรรมที่เราทำร่วมกับทางThaiRun ในครั้งนี้ส่วนหนึ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องของการที่เราเนี่ยได้เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกวางผานะครับให้กับสาธารณชนได้รู้จักแล้วว่าอย่างน้อยกวางผาเนี่ยมันเป็นสัตว์ชนิดไหนมันมีความสำคัญอย่างไงนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งจากการจัดกิจกรรมเนี่ยเราก็ได้เรื่องของงบประมาณสนับสนุนจากการทำโครงการนี้เราก็นำไปใช้ในการสนับสนุนการทำงานที่ผมได้เล่าถึงนะครับโครงการเรื่องของการวิ่งเพื่อกวางผาเนี่ยทำมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับปี 2562 พอมาปี 2563 เนี่ยมูลที่ก็มีสัตว์สำคัญอีกชนิดหนึ่งก็คือพญาแร้งนะครับต้องบอกว่าเป็นพญาแร้งเพราะว่าแร้งในประเทศไทยเนี่ยมีหลายชนิดเหมือนกันนะครับที่เจออยู่ แต่ว่าพญาแร้งเนี่ยมีความสำคัญ เพราะว่าเป็นสัตว์ที่เคยประจำถิ่นอยู่ในประเทศไทย แล้วก็มีจำนวนประชากรเนี่ยเยอะๆมากเลยนะครับเป็นหมื่นเป็นพันตัวเนี่ยสมัยก่อนเราสามารถพบเห็นได้ในพื้นที่ราบทั่วไปนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่า เรื่องของการที่เราไปใช้พื้นที่ป่า เรื่องของการที่เรามีกิจกรรมของมนุษย์ ในเรื่องของการใช้สารเคมี ในเรื่องของการล่า ในเรื่องของการที่เห็นแร้งเนี่ยเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะมีมุมมองลบนะครับ ก็คือมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความตาย มันเป็นสัญลักษณ์ที่น่ารังเกียจหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็ทำให้มีการล่าแร้ง ล่าโดย ล่าเปล่าๆฮะยิงทิ้งบ้างอะไรบ้างเนี่ย เราเหลือแร้งฝูงสุดท้ายเนี่ยเมื่อประมาณสักเกือบ30 ปีที่แล้วนะครับ อยู่ประมาณ 7-8 ตัวนะครับ แล้วอยู่ในป่าห้วยขาแข้งนะครับ แต่ว่าภาพสุดท้ายที่เราเห็นก็พบว่าแร้งเนี่ยไปกิน เหยื่อ ที่พรานเนี่ยจะไปล่อเสือโคร่งโดยเอาคลุกยาเบื่อไว้ในเหยื่อนั้นด้วย แต่แร้งเนี่ยเขาก็กินเนื้อเหมือนกันเห็นก็เลยบินลงมาโฉบมา แล้วก็มากินเหยื่อตรงนี้ก็ทำให้โดนยาเบื่อตายนะครับ ก็ทำให้ณวันนั้นมาเนี่ยแร้งสูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยนะครับพญาแร้งนะครับในกลุ่มผู้ล่าที่เป็นอันดับต้นๆของผืนป่าเนี่ยนอกจากเสือโคร่งที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับ เราเองก็มองว่าแร้งเนี่ยก็เป็นกลุ่มผู้ล่าที่อยู่ระดับบนเหมือนกัน ก็คือว่าการที่มีแร้งอยู่ในพื้นที่บริเวณนั้นได้เนี่ยแสดงว่าป่าเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์สูง แร้งจะเป็นตัวเก็บซาก ที่เหลืออยู่จากการล่าของสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นเสือโคร่งไม่ว่าจะเป็นหมาในหรือเสือประเภทต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเทศบาลประจำป่าเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวแร้งเนี่ยจะมีส่วนในการที่จะช่วยคุ้มครองพันธุกรรม แล้วก็เรื่องของการที่จะควบคุมประชากรสัตว์ที่ มีสุขภาพไม่แข็งแรงหรือแร้งก็จะเป็นตัวเก็บพวกนี้ออกนะครับ ก็ทำให้เราสามารถที่จะดำรงพันธุกรรมสัตว์ป่าที่มีความแข็งแรงอยู่ในผืนป่าแห่งนั้นได้ แล้วก็ช่วยลดในเรื่องของการแพร่กระจายของเชื้อโรคนะครับ มีการพบเห็นก็เป็นการที่บินผ่านมาหรือว่าหลงเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็มีความพยายามที่จะเก็บรักษาพันธุกรรมตรงนี้เอาไว้นะครับปัจจุบันนี้เรามีแร้งอยู่ในประเทศไทยพญาแร้งเนี่ยนะครับเหลืออยู่ประมาณ 5 ตัวนะครับ อยู่ที่สวนสัตว์ โคราชอยู่ที่ห้วยขาแข้งนะครับ พยายามที่จะให้เขาเนี่ยได้ฟื้นฟูประชากรโดยตัวเขาเอง อันนี้เป็นงานที่เราเริ่มเข้าไปทำก็คือเรื่องของการให้เขาได้จับคู่หาพื้นที่อยู่อาศัยเหมาะๆในกรงนะครับ เพื่อที่จะให้เขาได้ออกไข่นะ อันนี้เป็นเรื่องของการพยายามจับคู่ที่เท่าที่มีอยู่เนี่ยให้เขามีไข่แล้วก็ค่อยๆเพาะออกมาเป็นตัว ซึ่งถามว่าเหลือน้อยนี่แทบจะเรียกได้ว่าหนึ่งก็คือน่าเป็นห่วงมาก อันที่สองก็คือว่าทั้ง 5 ตัวเนี่ยก็ใช่ว่าจะสมบูรณ์ 100% เพราะว่าเราก็หนึ่งก็คือไม่ทราบอายุที่มาที่ชัดเจน แล้วก็เรื่องของสุขภาพอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าก็พยายามที่จะดูแลเขาอย่างเต็มที่ แล้วก็พยายามที่จะสร้างบรรยากาศที่ทำให้เขาสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้จับคู่กันได้นะครับ ส่วนที่2ก็คือ เราก็มี แผนที่เตรียมจะเอาชุดแม่ชุดนี้นะครับส่วนหนึ่งเนี่ย ไปปล่อยในธรรมชาติ เพื่อที่จะให้เขาได้ทดลองการอยู่ในธรรมชาติจริงนะครับ ตอนนี้ก็มีเรื่องของการไปสร้าง เป็น soft release ที่จะเตรียมความพร้อมของแร้งพญาแร้งที่จะปล่อยสู่ธรรมชาติอยู่นะครับ แล้วก็พอปล่อยไปแล้วเนี่ยก็จะมีงานวิจัยติดตามอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องมาช่วยกันลุ้นนะฮะว่าพอปล่อยไปแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะดำรงอยู่ได้ไหมสามารถที่จะขยายพันธุ์ต่อได้หรือเปล่า ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามกันต่อ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการเก็บข้อมูลทั่วประเทศเลยนะครับว่ามันมีถิ่นที่อยู่อาศัยบริเวณไหนบ้างที่มันมีศักยภาพมีความเหมาะสม หรือเผลอๆอาจจะมีโอกาสได้เจอกับแร้งที่เหลืออยู่ในธรรมชาติจริงๆบ้านเรา ก็จะได้นำไปสู่เรื่องของกระบวนการในการคุ้มครองดูแล หรือว่าการฟื้นฟูประชากรที่จะทำให้เขาอยู่ได้จริงในพื้นที่ตรงนั้นต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องแร้งที่มูลนิธิสืบเนี่ยเพิ่มเข้ามาในปี 2563 ที่มีกิจกรรมร่วมกับThaiRun ในการที่จะระดมทุนนะครับ ส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าเอ๊ะทำไมมูลนิธิสืบต้องมาสนใจในเรื่องแร้งด้วยก็ต้องบอกว่าในเมื่อในช่วงที่ผ่านมา แร้งพญาแร้งเนี่ยเจอครั้งสุดท้ายที่ป่าห้วยขาแข้ง มันก็เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ประจำป่าห้วยขาแข้งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังจะทำตรงนี้ก็คือว่าทำไงเราจะฟื้นฟูประชากรในห้วยขาแข้งให้มันกลับคืนมาได้ อันนี้ก็เหมือนก็เป็นภารกิจที่มูลนิธิสืบเองก็อยากจะสานต่อสิ่งที่คุณสืบเนี่ยเคยทำงานเอาไว้ตั้งแต่สมัยคุณสืบยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็พยายามที่จะฟื้นฟูประชากรสัตว์ป่าที่มีความสำคัญระดับประเทศอย่างนี้นะครับ